สวัสดีครับ สาวก JHCIS วันนี้มาพบกับเทคนิคดีๆกันอีกเช่นเคยนะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของการตรวจตานะครับ ซึ่งหลังจากเดือนมีนานะครับ ก็เสร็จสิ้นในเรื่องของตัวชี้วัด คิว เอฟ ต่างๆ งานเราก็จะน้อยลงนะครับ แต่งานสาธารณสุขนะครับ ก็วนไปวนมาในแต่ละปีนะครับ งานมีทุกเดือนนะครับ ในส่วนของที่ผมจะนำเสนอก็ในเรื่องของการคัดกรองสภาวะการมองเห็น หรือการคัดกรองตาต้อกระจกในผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งการคัดกรองตาต้อกระจกในผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในหกโรคที่เราต้องทำการคัดกรองในผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ ในเรื่องการตรวจตาต้อนะครับ ซึ่งนอกจากการตรวจตาต้อในผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีคนถามเข้ามานะครับในหลายๆเรื่อง เอ่อ ของการตรวจตาในผู้ป่วยเบาหวาน การตรวจเท้าในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเราจะต้องลงรหัสอะไร วันนี้ผมก็จะนำเทคนิคนะครับ การลงข้อมูลตรงนี้มานำเสนอนะครับ ก่อนอื่นเราพูดกันถึงเรื่องการตรวจตาต้อกระจกในผู้สูงอายุนะครับ แนะนำให้ใช้เป็น JHCIS เวอร์ชันแปด เมษายนนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันเบต้านะครับ ที่จะต้องให้ใช้ตรงนี้เพราะว่าตัวโปรแกรม JHCIS เวอร์ชันแปด เมษายนเนี่ยมีเมนูที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของการตรวจตาต้อกระจกนะครับ เราหลังจากที่อัปเดตเป็นเวอร์ชันแปด เมษายนนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะอัปเดตเวอร์ชันทุกครั้งนะครับ จะต้องมีการสำรองข้อมูลนะครับ เผื่อว่าเราต้องการ เอ่อ เมื่อเราอัปเดตไปแล้วเนี่ย โปรแกรมเวอร์ชันใหม่เนี่ยไม่ถูกใจต้องการกลับมาใช้เนี่ย เราก็สามารถ restore นะครับ หรือถ้าฐานมีปัญหานะครับ ก็สามารถ restore กลับมาได้นะครับ ก็ในเวอร์ชันแปด เมษายนนะครับ เอ่อ ที่อัพเพราะว่ามันจะมีเมนูตรงนี้นะครับ เราต้องทำได้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีเมนูที่เพิ่มขึ้นก็คือในเรื่องของการคัดกรองตาต้อกระจกนะครับ ซึ่ง การคัดกรองตาต้อกระจกเนี่ย เราก็จะใช้แบบการคัดกรองโดยให้อสมออกไปทำการคัดกรองนะครับ คัดกรองเบื้องต้นว่าในระยะกี่เมตรนะครับ ที่เขาอ่านตัวหนังสือไม่ได้ โดยใช้ e-chart หรือว่าแผ่นแผ่นตรวจสายตานะครับ เราก็เลือกหมู่ขึ้นมาว่าเราต้องการลงข้อมูลหมู่อะไรนะครับ มีให้นะครับ แล้วก็จะเป็นรายชื่อผู้สูงอายุทั้งหมด ข้อมูลตรงนี้ควรจะต้องกรอกให้ครบนะครับ เช่นในเรื่องของ ผู้ป่วยผู้สูงอายุว่าอยู่ในประเภทเตียง นะครับ ติดเตียง ติดบ้าน ติดสังคมนะครับ ควรลงให้ครบนะครับ ข้อมูลผู้ป่วยเรื้อรัง ตรงนี้โรคเรื้อรัง ถ้าคนคนนั้นเขา มีประวัติโรคเรื้อรังก็จะต้องลงให้ครบแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คนนี้มีมีโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ต้องลงให้ครบ คราวนี้มาในเรื่องของการตรวจตาต้อกระจก เราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาเมนูด้านล่างนะครับ เราก็เลือกว่าวันที่เราคัดกรอง ก็ใส่วันลงไปนะครับ ผลการอ่านก็อ่านเลขแถวสองได้ หรืออ่านเลขแถวสองไม่ได้ นะครับ ประวัติการ ผ่าตัดต้อกระจกนะครับ ก็เลือกไป ถ้าไม่เคยผ่าตัดก็เลือกไม่เคยผ่าตัด ถ้าเคยผ่าตัดมาแล้ว เปลี่ยน เลนส์นะครับ ข้างซ้ายหรือข้างขวาแล้วก็ลงไป แล้วก็ใส่วันที่ที่เคยผ่า นะครับ ก็ หนึ่งคนเสร็จแล้วง่ายๆนะครับสำหรับในเรื่องของการลงข้อมูล การคัดกรองตาต้อกระจกในผู้สูงอายุโดยอสม.คราวนี้ หลังจากที่ลง เสร็จแล้วตรงนี้มันจะมีส่วนหนึ่งที่ ผล การคัดกรองผิดปกตินะครับ ผลการคัดกรองผิดปกติ เราก็ต้องนะครับนำผู้ที่มีรายชื่อนะครับว่าคัดกรองผิดปกติมาทำการ คัดกรอง สายตาซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็ เลือกวันรับบริการนะครับ เลือกคนไข้มาที่มีสายตาผิดปกตินะครับ มารับบริการ ก็ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูครับ แล้วก็รับบริการ นะครับ เราก็ ลงไปให้ครบถ้วนนะครับ การให้รักษานะครับ ก็การตรวจสุขภาพ ประจำปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง นะครับ เดี๋ยวผมหานิดนึง เอาลงนะครับ ในเรื่องของการให้ศึกษาก็เอาการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วกัน นะครับ อาการสำคัญเราก็ลงไปนะครับ ว่า ตรวจ ตา ต้อกระจก ใน ผู้ ป่วย ในผู้สูงอายุนะครับ ในผู้สูงอายุ ที่ มีผล การคัดกรอง โดย อสม โดย ตรวจตาต้อกระจกในผู้สูงอายุที่มีผลคัดกรอง ผิดปกตินะครับ โดยอสมคำวินิจฉัยเราก็ลงไปนะครับว่า ตรวจ ตาต้อ กระจก ครับ ก็ลงไปค่าความดันนะครับ ค่าความดันนะครับแนะนำว่า จะต้องมีการลงทั้งสองครั้งนะครับ เวลาวัดความดันต่อไปนะครับทำให้ เป็นความเคยชินเลยนะครับว่าจะต้องมีการวัดความดันสองครั้ง นะครับ ครับก็ใส่น้ำหนักส่วนสูงนะครับ น้ำหนักส่วนสูงชีพจรนะครับ ชีพจรหายใจใส่ให้ครบนะครับพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญเสร็จแล้วก็มาในเรื่องของเอ่อการวินิจฉัย นะครับการวินิจฉัย เราก็เลือกเป็นนะครับรหัส นะครับ รหัสจะเป็นตามนี้นะครับก็คือในเรื่องของการตรวจตาและการมองเห็นเราใช้ แซด ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับส่วนถ้า คนที่เรามาทำการคัดกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับมีภาวะการมองเห็นอยู่ในระดับไหนเราก็ใส่ไปนะครับก็ใช้รหัส H นะครับ ห้าสี่จุด X นะครับก็ถ้าเป็นการสูญเสียการ เห็นรุนแรงทั้งสองข้างนะครับก็คือสามเมตรมองไม่เห็นเลยเราก็ใช้ในเรื่องของ เอช ห้าสี่จุดหนึ่ง นะครับก็คือสูญเสียการมองเห็นนะครับรหัสก็ตามนี้นะครับ แต่เราคนนี้เราก็คัดกรองนะครับก็ Z ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตรวจสภาวะการมองเห็นนะครับมาที่เมนูนะครับ การคัด การคัดกรองซึมเศร้าและอื่นๆนะครับแล้วก็เลือกโรคที่คัดกรองเราจะเลือกเป็นรหัส อี หกสิบ นะครับคือการตรวจตาต้อใน ตรวจตาต้อกระจกในผู้สูงอายุนะครับเราก็ลงไปผลการคัดกรอง นะครับก็ปกติผิด ผิดปกตินะครับ นี่ก็ มาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ ปกติหรือผิดปกติเราก็ลงไปนะครับรายละเอียดบันทึกเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็รหัสก็คือใช้ แซด ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ เท่านั้น นะครับก็เสร็จหนึ่งคนในส่วนของการตรวจ วัดสายตาซ้ำในผู้สูงอายุโดยเจ้าหน้าที่ อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คือเมนูตรงนี้นะครับ เมนูที่ผมให้ใช้ตรงนี้ ก็คือในส่วนของที่เราให้อสม.ไปคัดกรองโดยใช้ e-chart นะครับ แบ่งระยะเป็น หนึ่ง เมตร สอง เมตร สาม เมตร นะครับ อันนี้คืองานของอสม.ตรงนี้จะไม่ออกเป็น service นะครับ จะไม่ออกเป็น service นะครับ เพราะว่าอสม.เป็นคนคัดกรอง คราวนี้จบในเรื่องของการคัดกรองตาต้อกระจกในผู้สูงอายุนะครับ คราวนี้มาถึงในส่วนของผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ก็ถามกันมาเยอะว่าตรวจตาในผู้ป่วยเบาหวานใช้รหัสอะไร ตรวจเท้าใช้รหัสอะไรนะครับ การตรวจตาและเท้าในผู้สูงอายุ เอ่อ ในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยนะครับ เราก็เลือกผู้รับบริการขึ้นมาเลยนะครับ ผู้ป่วยเบาหวาน เลือกผู้ป่วยเบาหวานขึ้นมาหนึ่งคนนะครับ นงนุชนะครับ ดูลงย้อนหลังนิดนึงนะครับ อ่า นะครับ ก็คนนี้เป็นเบาหวานนะครับ อี สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ คือเบาหวานชนิดไม่ต้องพึ่งอินซูลิน ไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะครับ คราวนี้เราก็ อ่า เลือกนะครับ ว่าเราจะ เอ่อ ให้ศึกษาเรื่องอะไร เราก็เน้นในเรื่องการดูแลเท้าในผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ก็เลือกไปนะครับ เอ่อ อาการสำคัญนะครับ ตรวจร่างกายและตรวจสุขภาพทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ตรวจ อืม ตรวจตา ตรวจสายตา และตรวจเท้าในผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ตอนนี้นี่ก็ลงไปนะครับ ก็ความดันนะครับ สองครั้งเหมือนเดิมนะครับ ความดันสองครั้งเหมือนเดิมชีพจร ตรงนี้ไวทัลไซน์นะครับ เน้นนะครับ ถ้าตามสไตล์การสอนของอาจารย์แลมโบ้นะครับ ซึ่งผมได้รับถ่ายทอดมาเนี่ย ก็คือพวกข้อมูลพวกนี้มันสำคัญ เราจะต้องลงให้ครบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปตรงนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะเน้นย้ำว่า ไวทัลไซน์ พวกนี้นะครับ จะต้องลงให้ครบนะครับ ลงให้ครบ คราวนี้ถามว่าเราจะทำการตรวจตาตรวจเท้า ผู้ป่วยเบาหวาน นะครับ ยังไง นะครับ บางคนบอกว่าให้มาใส่รหัส อะไรตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่ไปตรงนั้นมาดูเมนูนี้ก่อนครับ นะครับ Chronic Follow Up นะครับ เลือกบันทึกการติดตามแบบผลงานนะครับ จริงๆแล้วในแฟ้ม Chronic Follow Up เนี่ยมันมีในเรื่องของการตรวจตาและตรวจเท้าอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำการตรวจตาหรือตรวจเท้าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยนะครับ เราจะต้องมาลงเมนูนี้ นะครับ ในเรื่องของ Chronic Follow Up นะครับ ตรวจเท้าเราก็เราก็เลือกไปว่าผลการตรวจเท้าเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีให้เลือกตั้งแต่ ผลปกติแล้วก็ ระดับของความรุนแรงของสภาวะเท้านะครับ ไล่เรียงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้นะครับ เราตรวจเท้าแล้วผลต้นตรวจปกตินะครับ คราวนี้ตรวจสายตานะครับ ตรวจสายตาก็คือผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจจอประสาทตา นะครับ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเน้นนะครับว่าเราจะตรวจในผู้ป่วยเบาหวาน เราก็เลือกไปว่า เอ่อ ที่ไปตรวจไปตรวจจอประสาทตาเนี่ยใช้เครื่องมือในการ ตรวจ ชื่อว่าอะไร โดยปกติเนี่ยจะมีอยู่จะมีเครื่องตรวจอยู่สองชนิดก็คือในเรื่องของ ophthalmoscope กับ fundus camera นะครับ คราวนี้เราก็มาลงถ้าตรวจจอประสาทตาแล้วนะครับ ผลการตรวจปกตินะครับ อย่างของครับผมเองเนี่ยใช้ในเครื่องของ เอ่อเครื่อง fundus camera นะครับ ผมก็ลงไปว่า ตรวจด้วย fundus camera ผลปกตินะครับ ถ้าผลไม่ปกติเราก็เลือกว่าผลไม่ปกตินะครับ อันนี้ผลปกติเราก็เลือกนะครับ แล้วก็บันทึก แค่นี้นะครับ แล้วก็มาใส่รหัสอะไรครับ ใส่รหัส Z นะครับ สิบสามจุดหนึ่ง การคัดกรองพิเศษสำหรับโรคเบาหวาน และใส่โรคนะครับเรื้อรังที่เขาเป็น นะครับ ใส่โรคเรื้อรังที่เขาเป็น เราก็เลือกนะครับ คนนี้เป็นเป็นเบาหวานแล้วก็เป็นทั้งความดันนะครับ แต่เราเลือกพวกนี้เป็น other โรคเบาหวานและความดันเป็น other เพราะครั้งนี้ โทษนะครับ เลือกเบาหวานเป็น other แล้วเลือกการคัดกรองพิเศษนะครับ เป็น Principal นะครับ รหัสการไม่ต้องลงนะครับ ให้ใช้รหัส แซด สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ เท่านั้นเพราะ เอ่อตัว Chronic Follow Up มันจะเป็นตัวบอกอยู่แล้วว่าเราทำการตรวจตาและตรวจเท้าผู้ป่วยเบาหวานนะครับ สปช.จะดูจากแฟ้มตรงนี้นะครับ Chronic Follow Up เพราะฉะนั้นอย่าไปมโนเอาเองว่าจะต้องเอารหัสนู้นรหัสนี้มาใส่ ไม่ใช่นะครับ คุณจะต้องมาคีย์จากเมนูตรงนี้นะครับ แฟ้ม Chronic Follow Up นะครับ หรือ Chronic เอฟ ยู นะครับสำหรับในการตรวจ ตรวจตาและตรวจเท้าในผู้ป่วยเบาหวาน เน้นนะครับว่าเป็นผู้ป่วยเบาหวาน เราจะใช้เมนูนี้นะครับ Chronic Follow Up หรือ Chronic เอฟ ยู แล้วก็มาลงรหัสตามนี้ แค่นี้นะครับ ตัวรหัส แซด สิบสามจุดหนึ่ง เนี่ยจะเป็นการบอกเองว่าเเขามีการตรวจคัดกรองพิเศษสำหรับเบาหวานนะครับ ให้ใช้รหัสตรงนี้นะครับ เพราะว่าอาจารย์แลมโบ้ฝากย้ำมาว่ารหัสตรงนี้เป็นการให้รหัสที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังแล้วเนี่ย เราใช้แฟ้มนี้เป็นตัวบอกว่าเราไปทำการติดตามหรือไปทำการ follow up เขา นะครับ ด้วยอะไรก็คือตรงนี้เราตรวจตาและตรวจเท้า เราก็ลงใน chronic follow up แฟ้มจะถูกส่งไปกับ ยี่สิบเอ็ด แฟ้ม เป็นตัวยันว่าเออผู้ป่วยเบาหวานคนนี้ได้รับการตรวจตาและตรวจเท้าแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหารหัสอื่นมาใส่นะครับเอ่อมี มีบางคน บอกมาว่า อ้าว ทำไม มีคนสอนว่าให้ใช้รหัส แซด ศูนย์ หนึ่งจุดแปด หรือ อะไรสักอย่างนะครับ แซด ศูนย์ หนึ่งจุดแปด จุดแปด ครับ เอ่อ การตรวจพิเศษอื่นที่ต้องระบุรายละเอียด อันนี้มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราแค่ไปดูสภาวะของเท้าเขานะครับ เท้าในผู้ป่วยเบาหวานว่ามีการใส่รองเท้าถูกต้องไหมนะครับ สภาพเล็บเป็นยังไง หนังเท้าเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราลงตรงนี้ ใช้ แซด ศูนย์ หนึ่งจุดแปด เนี่ย มันจะต้องเป็นระบุรายละเอียดอีกนะครับ ซึ่ง มันไม่ถูกต้องนะครับ ให้ใช้แค่รหัส แซด สิบสามจุดหนึ่ง เท่านั้นพอ ย้ำ สิ่งสำคัญก็คือตรงแฟ้มนี้คือ Chronic Follow Up นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับว่าการให้รหัสนะครับ กิจกรรมในเรื่องของการตรวจตาและตรวจเท้าในผู้ป่วยเบาหวานนะครับ คุณจะต้องมาลงในแฟ้ม Chronic Follow Up นะครับ แล้วก็ลงแค่รหัส แซด สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ พร้อมใส่รหัสโรคเรื้อรังที่เขาเป็นให้ครบ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับเอ่อในในตัวรายงานต่างๆนะครับ เอ่อในส่วนของ เราจะทราบได้ยังไงนะครับ อันนี้มามาพูดถึงตัวรายงาน ว่าที่เราคีย์ไปแล้วนะครับ <coughs> มันก็มีหลายอาจารย์ที่เขียนในส่วนของ เอ่อ เอส คิว แอล ที่เข้ามาดูผลงานนะครับ อันนี้ก็เป็น เอส คิว แอล ส่วนหนึ่งที่เป็นผลงานในเรื่องของการตรวจตาต้อกระจกนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำ report ให้ดีว่าเกิด accident นิดหน่อยว่าตัว report ทำออกมาแล้ว ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องตัวตัวเลขก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอัพไว้ให้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกได้ ซึ่งตัว เอส คิว แอล ตัวนี้ นะครับ ผมให้อาจารย์ภูวกรที่อยู่อุตรดิตถ์ช่วยช่วยเขียนให้นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ภูวกรมาด้วยนะครับ ก็คืออสามารถบอกได้ว่า ผู้สูงอายุที่เราไปทำการคัดกรองตาต้อกระจกมีผลงานในแต่ละหมู่เท่าไหร่นะครับ ผู้สูงอายุในแต่ละหมู่มีเท่าไหร่ คัดกรองตาต้อกระจกไปเท่าไหร่อัน แถวสองได้กี่คน อ่านไม่ได้กี่คนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำ report แล้วก็แจกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรายชื่อแยกรายชื่อนะครับ ส่วน เ เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งทำไมถึงต้องให้ใช้เวอร์ชั่น แปด เมษายนนะครับ ที่ให้ใช้เวอร์ชันแปด เมษายนเพราะว่าในส่วนของรายงานนะครับ นะครับ ส่งออก ที่อาจารย์สำลิดเพิ่มให้ก็คือในส่วนของสามารถส่งออก สี่สิบสามบวกเจ็ด แฟ้มจากตัวโปรแกรม JHCIS ได้เลยนะครับ ซึ่ง ตัวที่ส่งออกจาก J เวอร์ชันนี้สามารถส่งอัพขึ้นเว็บ เอช ดี ซี นะครับ เพื่อส่ง สี่สิบสาม แฟ้มได้เลยโดยไม่ต้องผ่าน เอ็ม ซี ทู นะครับ อันนี้คือประโยชน์แรกที่สำคัญนะครับ เราก็เลือกวันที่ที่เราจะ ส่งออกนะครับ ที่เราจะส่งออก สี่สิบสาม แฟ้มนะครับ เวลาส่ง นะครับ ต้องระวังด้วยว่าคุณจะเลือกเป็น ยี่สิบเอ็ด หรือ สี่สิบสาม แฟ้ม อย่าสับสนนะครับ เราก็เลือกเป็น สี่สิบสามบวกเจ็ด แฟ้ม แล้วก็เลือกวันที่นะครับ วันที่นะครับ เวลาส่งออกอย่าคร่อมเดือน ควรจะต้องเป็นช่วงในเดือนเดียวกัน แล้วก็เลือกเมนูประมวลผลและส่งออก สี่สิบสามบวกเจ็ด แฟ้มนะครับ ซึ่ง ตัว โปรแกรมจะส่งออกมานะครับ เพื่อ เอ่อส่งขึ้น เอช ดี ซี ได้เลยนะครับ ในเวอร์ชันนี้ไม่มี Error นะครับ อาจารย์สำลิดแก้แล้ว แล้วก็ มีการ test แล้วว่าตัวเว็บ เอช ดี ซี สามารถรับข้อมูลได้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ ในส่วนของการประมวลผลออก สี่สิบสามบวกเจ็ด แฟ้มเนี่ยนะครับ เอ่อ เวลาแฟ้มที่ถูกส่งออกไปจะถูก zip อยู่ในตัว โฟลเดอร์อันนี้นะครับ โฟลเดอร์ โฟลเดอร์เดียวกับที่เราส่ง ยี่สิบเอ็ด แฟ้มนะครับ แต่จะเป็น ชื่อไฟล์ที่เป็น สี่สิบสาม แฟ้มแทนนะครับ อันนี้อยู่ ใช้เวลาสักครู่นะครับ ในการประมวลผลออก สี่สิบสาม แฟ้มนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของ ข้อมูล ของแต่ละเดือนนะครับ เวลาเลือกเน้นนะครับว่า ให้เลือกให้ถูกต้องว่าเป็น ยี่สิบเอ็ด หรือ สี่สิบสาม แฟ้ม นะครับ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ครับคราวนี้หลังจากที่ เราส่งออกมาเป็น สี่สิบสาม แฟ้มแล้วนะครับ ก็จะมีโปรแกรมที่เมื่อ คลิปที่ผมเพิ่งปล่อยไปก็คือในเรื่องของการใช้โปรแกรมตรวจสอบ โอ พี วี พี สองพันสิบ ของอาจารย์รังสรรค์ ซึ่งเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ก็คือเวอร์ชั่น สี่จุดศูนย์จุดห้าสาม เนี่ยนะครับ สามารถตรวจสอบ นะครับ แฟ้ม สี่สิบสาม แฟ้มที่ส่งออกมาจาก JHCIS ได้นะครับ ก็คือ เอ่อเป็นเป็นโปรแกรมที่สามารถตรวจ สี่สิบสาม แฟ้มได้ในตอนนี้ก็คือว่า ต่อไปเราไม่ต้องส่งผ่าน เอ็ม ซี ทู แล้วนะครับ ในส่วนของ สี่สิบสาม แฟ้มนะครับ ซึ่งผู้ผู้พัฒนาโปรแกรมก็คืออาจารย์รังสรรค์ศรีพิรม ซึ่งอยู่สปช.เขตอุดรนะครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทำทำโปรแกรมดีๆมาให้เราใช้นะครับ ก็ในในเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งออกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเนี่ย ก็แก้บั๊กต่างๆไปหมด นะครับ แล้วนะครับ ก็เพิ่มในเรื่องของเมนูรหัสการตรวจสอบ สี่สิบสาม แฟ้ม รหัสมาตรฐานให้ด้วย นะครับ ดีว่าช่วงที่อัดข้อมูลมันจะมันจะ ส่งออกได้ช้านิดหนึ่งนะครับ ก็พอส่งออกนะครับ ในโฟลเดอร์ก็จะได้ไฟล์ที่เป็น เอฟ สี่สิบสาม นะครับ ปกติเราส่งออก ยี่สิบเอ็ด แฟ้มจะได้ เอฟ ยี่สิบเอ็ด นี้จะเป็น เอฟ สี่สิบสาม เราก็เปิดโปรแกรมตรวจสอบนะครับ แนะนำว่าก็เป็น ตัวนี้นะครับ โอ พี วี พี สองพันสิบ ซึ่งตรวจได้ละเอียดกว่านะครับ เราก็เลือกอการตรวจสอบ สี่สิบสาม แฟ้มนะครับ แล้วก็เลือกแฟ้ม ไปที่ JHCIS Export นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ สี่สิบสาม แฟ้มขึ้นมานะครับ เลือกรับข้อมูลนะครับ เลือกประมวลผลข้อมูล นะครับ ก็ตรวจสอบนะครับ ก็ประมวลผลข้อมูล ออกมานะครับ บางแฟ้มนะครับ ก็ยัง error อยู่เนื่องจากว่าตัว lookup อาจจะ เอ่อรหัสระหว่างสนยที่ให้เราใช้กับสปช.ตรวจสอบเนี่ยอาจจะมีมีข้อคลาดเคลื่อนกันอยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวก็รอในเวอร์ชันต่อไปที่มีการปรับแก้นะครับ ส่วนมากที่จะ error กันก็คือในเรื่องของ address นะครับ accident พวกนี้นะครับ แล้วก็แฟ้ม dental นะครับ ที่ยังมีปัญหา แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ การตรวจ เอ่อแฟ้ม chronic นะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้ที่ผมเคยทำคลิปสอนไปก็คือสามารถบอกได้ว่าเรา error นะครับ อะไรในแต่ละแฟ้มนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวตรวจสอบตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งออกด้วย J เวอร์ชันแปด เมษายนนะครับ ก็จบนะครับสำหรับในส่วนของการคัดกรองตาต้อกระจกนะครับ เราจะเอาผลงานมาลงยังไง เก็บข้อมูลยังไงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการให้รหัสนะครับ หลังจากที่อสมไปไปคัดกรองมาแล้วส่วนหนึ่ง แล้วมีพบความผิดปกตินะครับ ก็ให้รหัสนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยเบาหวานนะครับ จะต้องลงในเมนู Chronic Follow Up นะครับ แล้วตามด้วยรหัส Z นะครับ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ลงโรคเรื้อรังที่เขาเป็น แค่แค่นี้นะครับ ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ผลงานออกแน่นอน แล้วก็ตัวพวก report หรือ query ต่างๆ ที่อาจารย์หลายๆท่านเขียนไว้เนี่ย ก็จะดึงข้อมูลจากแฟ้ม Chronic Follow Up อยู่แล้วว่าคนคนนี้มีผลการตรวจตาตรวจตรวจเท้านะครับ ยังไงนะครับบางบางสิ่งบางอย่างนะครับ อยากจะนำเรียนเสนอว่าบางสิ่งบางอย่างในโลกของโซเชียลนะครับเอ่อเวลาคุณจะเสพข้อมูลหรือบริโภคข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณสักนิดหนึ่งนะครับ มองก่อนว่าการทำงานของคุณในทุกวันเนี่ยความเป็นจริงมันคืออะไรนะครับ แล้วนำความเป็นจริงที่คุณทำมาลงข้อมูลนะครับ พยายามอย่าเอาข้อมูลไปนำเอ่อว่าเอ่อบางครั้งต้องการข้อมูลแต่มันขัดแย้งกับการทำงานจริงของคุณ คุณก็ต้องดูก่อนว่ามันสมควรหรือมันเหมาะสมหรือเปล่าที่จะเอามาลงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณทำงานยังไงลงตามจริงแบบนั้น อย่ามโนไปเองเพื่อให้ข้อมูลมันออกมา smart อะไรก็แล้วแต่นะครับ บางครั้งข้อมูลที่คุณทำนะครับ มันจะต้องควบคู่ไปกับสุขภาพประชาชนที่ดีด้วยนะครับ ไม่ใช่ต้องการแค่ข้อมูลมีคุณภาพ แล้วก็ใส่ใส่ใส่มันลงไป โดยไม่มองความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วคุณทำงานในพื้นที่อย่างไรอยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้ ถ้าใครมีข้อเสนอแนะในเรื่องของเอ่อข้อมูลต่างๆ หรือมีเรื่องสอบถามเกี่ยวกับ เอ่อ JHCIS นะครับ ก็ถามผมมาได้ ถ้าผมตอบไม่ได้ ผมก็จะถามอาจารย์แลมโบ้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของการตรวจตานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็ถามมาทาง Facebook ผมได้นะครับ จิวซ่าแสบพันเทพครับผม ขอบคุณครับ